สวัสดีครับ ทุกท่านสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นนะครับเรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ นะครับก่อนปีใหม่นะครับชุดเดินทางคุ้มครอง นะครับ เรามาจัดโปรแบบพิเศษให้ทุกท่าน เลยวันนี้นะครับเรามาจัดโปรให้พิเศษให้กับทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ผมมี เลทนะครับเลทยังเหลือ นะครับเลทหลวงพ่อไฉนนะครับ ชุดเดินทางนะครับชุดนี้คุ้มครองปลอดภัย นะครับเนื้ออัปปาก้านะครับตัวนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า นะครับน้ำหนัก4บาทนะครับน้ำหนัก4บาท นะครับนี่นะครับเนื้ออัปปาก้าน้ำหนัก4บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้พร้อมกล่องสวยๆนะครับผมจัดโปรให้ราคาพิเศษเลย นะครับผมจัดโปรให้ราคาพิเศษหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่ชุดเดียวนะครับเหลือชุดเดียว นะครับเดี๋ยวหาว่า ไม่แบ่งนะครับเหลือชุดเดียวนะครับนี่นะครับเหลือชุดนี้ชุดเดียวเลย นะครับพร้อมกล่องนะครับสวยๆ เลทพยัคฆ์หลวงพ่อไฉนนะครับ สวยๆพร้อมกล่องนะครับยังไม่ผ่านการใช้งาน นะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับสวยนะครับรับประกันนะครับยังไม่ผ่านการใช้งาน นะครับเลท พยัคฆ์เงินล้านนะครับเลทพยัคฆ์เงินล้านหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น นะครับนี่นะครับเลทพยัคฆ์เงินล้านนะครับเนาะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เหลือแค่1อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ มีเหรียญนะครับเข้ามาใหม่นะครับมีเหรียญเข้ามาใหม่อีก นะครับมาให้ทุกๆท่าน ได้รับชมกันนะครับได้รับชมกันนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวนะครับสติกเกอร์ก็มีนะครับสติกเกอร์ติดหน้ารถปลุกเสกเรียบร้อยนะครับหลวงพ่อปลุกเสกเรียบร้อยนะครับอ่ะวันนี้นะครับให้ดูก่อนนะครับพญานาคเจ็ดกษัตริย์ เนื้อ ปอกนะครับพญานาคเจ็ดกษัตริย์เนื้อปอก นี่ นะครับ สวยๆนะครับสวยนะครับ สวยมากนะครับตอนนี้มีมาแบ่งนะครับ3องค์นะครับมีมาแบ่ง3องค์ นะครับนี่นะครับมีมาแบ่ง3องค์ นะครับเป็นเนื้อปอกนะครับเป็นเนื้อปอกนะครับสวยๆ นี่นะครับ เลข5633นะครับ นี่ สวยๆนะครับเจ็ดกษัตริย์นะครับมีทุกรุ่นนะครับสำหรับเหรียญพญานาค นะครับนี่นะครับ วันนี้เหรียญพญานาคมีทุกรุ่น นะครับสายพ่อปู่นะครับ เมื่อวันก่อนหวยออกก็ มีคนบูชาเหรียญพญานาค เก้าอธิบดีกับผมไป1เหรียญเนี่ยนะครับพญานาคตอนนี้มีครบเลยนะครับมีครบนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนเนาะนี่นะครับ เป็นเจ็ดกษัตริย์เนื้อปอกนะครับนี่นะครับเจ็ดกษัตริย์เนื้อปอกนะครับคือเอาตามรุ่นเนี่ยนะครับถ้าเอาตามรุ่นเนี่ยไล่เรียงตามรุ่นนี่คือรุ่นแรก ดวงเศรษฐีเนี่ยนะครับนี่คือรุ่นแรก คือดวงเศรษฐีนะครับนี่นะครับ พญานาครุ่นแรกอันนี้คือรุ่น นี่นะครับรุ่น2นะครับ นี่นะครับต่อมาก็จะมาเป็นรุ่นนี้ นะครับไล่เรียงตามลำดับนะครับมีคนถูกหวย3ตัวตรงด้วยเนี่ยนะครับปิดกับผมไปเนี่ยนะครับเหรียญหนึ่งนะครับพญานาคผมบอกแล้วแรงนะครับเหรียญพญานาคนะครับสำหรับใครสนใจนะครับเนื้อปอกนะครับสวยๆไม่ใช่เนื้อทองแดงนะครับเนื้อปอก นะครับแล้วก็เรื่องราคานะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา 0637175454 ID Line 0637175454 นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่า ของผมเนี่ยนะครับ จะไม่มี COD ปลายทางนะครับเพราะว่า COD เนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างนะครับ COD ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินนะครับช้านะครับแล้วก็พระไปถึงเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราพอพระไปถึงเนี่ยก็กว่าจะ ได้นะครับมันหลายอย่างนะครับสำหรับ COD หลายท่านถามว่ามีเก็บปลายทางไหมแต่ก่อนนะมี ทุกวันนี้ผมเลยไม่ทำนะครับพอไปถึงบางทีไม่อยู่นะครับ ทุกวันนี้นะครับการส่งของเนี่ยนะครับ เคอรี่เนี่ยนะครับหรือว่าแฟลตเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาจะถ้าเขาเคยไปส่งเนี่ยเขาจะไม่โทรนะครับหรือว่าเขาโทรไปครั้งเดียวถ้าไม่มีคนรับเนี่ยเขาก็จะตัดสายแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่มีคนรับของก็จะตีกลับเข้ามาทันทีเลยนะครับผมเจอมา4-5 เคสเนี่ยผม น่าเบื่อนะครับไอ้ COD นี่นะครับไอ้ทุกวันนี้ขนส่งนี่ก็แย่นะครับก็เลยกลายเป็นแบบว่าผมไม่ทำ COD ดีกว่าเนาะ นะครับก็เลยเอาแบบ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับใครเคยซื้อกับผมเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับซื้อขายกับผมเนี่ยนะครับมั่นใจได้ 100% นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เลขนี้จะเป็นเลข543นะครับ543นะครับเหรียญเลขนะครับแต่ละเลขราคาไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้นะครับ578นะครับ สวยๆนะครับ เหรียญนี้2545นะครับ2555หรือเปล่านี่นะครับผมดูชัดๆก่อน นะครับ 2 ตอง 5นะครับนี่2 ตอง 5เนาะ นะครับเหรียญนี้ก็สวยนะครับเหรียญ2 ตอง 5นี่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่นะครับ2 ตอง 5สวยๆนะครับแต่ผมบอกว่าเหรียญหลวงพ่อตอนนี้ราคาปรับขึ้นสูงมากนะครับต้นทุนมาแต่ละเหรียญนี่สูงมาก นะครับเพราะว่าส่วนมากผมจะเอาเหรียญเนี่ยผมจะไปเอาที่วัดนะครับที่ ไปเอากับพระที่วัดซะส่วนใหญ่นะครับไม่งั้นก็ไปเอากับ คนที่ เขาเปิดมาเนี่ยมันสูงนะครับบางทีเราก็ต้นทุนเราไม่ถึงนะครับเราก็ต้องหาวิธีนะครับที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้ราคาที่ สมน้ำสมเนื้อนะครับสมน้ำสมเนื้อเนาะนะครับนี่นะครับตัวนี้ก็เป็นเสือนินจาก็เหลือนะครับเสือนินจาเหลือ1เหรียญนะครับเสือนินจานะครับเหลือ1เหรียญนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเสือนินจาพร้อมออปชั่นสวยๆนะครับเลี่ยมกันน้ำ 100% นะครับมีทั้งจีวรและหนังเสือแถมให้นะครับด้านหลังในออปชั่นนะครับเฉพาะค่าเลี่ยมก็เฉพาะค่าเลี่ยมก็350แล้วนะครับงานหน้ากากเนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะครับถือว่า คุ้มเกินคุ้มนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูนะครับตัวเหรียญนี้นะครับผมบอกว่าราคานะครับ ตอนนี้นะครับก็พอจับต้องได้นะครับแต่อนาคตเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าพยัคฆ์เจ้าสัวลงยาขาวเนี่ยนะครับเหรียญพยัคฆ์เจ้าสัวเนี่ยนะครับก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ราคามันไปสูง นะครับราคาไปสูงสูงมากนะครับราคาจองราคาอะไรก็ตอนนั้นก็ 400-500 แล้วนะครับที่บวกกันมาก็โอ้ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 600-700 นะครับ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับเฉพาะที่เอามาเนี่ยนะครับต้นทุนมันก็สูงไปเรื่อยๆนะครับต้นทุนก็สูงไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับต้นทุนมาสูงเราก็ต้อง เปิดไปนะครับ มีทั้งบวกนิดหน่อยบวกบางๆนะครับค่าส่งอีกนะครับบางทีผมก็แทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็แบ่งปันกันไปนะครับดูได้นะครับก็แบ่งปันกันไปได้นะครับแต่ละเหรียญเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกัน นะครับก็แล้วแต่ทุนใครมาเนาะนะครับแล้วแต่ทุน นะครับว่าทุนใครมาต่ำทุนใครมาสูงบางคนถามว่ารุ่นนี้ไปราคาเท่าไหร่แล้วผมก็บอกผมตอบไม่ได้นะครับ ผมตอบไม่ได้นะครับ อ่ะนะครับตัวนี้นะครับ เป็นนะครับ เสือเฒ่านอนกิน นี่นะครับเสือเฒ่านอนกิน นะครับนี่นะครับด้านหลังนะครับ เป็นเนื้อลงยาตัวนี้เป็นหน้ากากปอกนะครับเนื้อสัตตะหน้ากากปอก นะครับตัวนี้นะครับเป็นเนื้อสัตตะหน้ากากปอกนะครับเสือเฒ่านอนกินนะครับ หน้ากากปอกนี่ก็จะเป็นเหมือนหน้ากากทองคำนั่นแหละนะครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับหน้ากากก็จะเป็นเหมือนหน้ากากทองคำนะครับนี่นะครับด้านหลังก็จะมีตะกรุดนะครับนี่ครับเป็นรูปตะกรุดนะครับอยู่ด้านหลังเป็นแผ่นตะกรุดนะครับเป็นแผ่นตะกรุดต่างหากนะครับ นี่ นะครับเป็นแผ่นตะกรุดต่างหากอีกแผ่นหนึ่ง เนาะนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับตรงแผ่นตะกรุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับให้ดูชัดๆนะครับสภาพเหรียญ สวย 100% นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลเดิมนะครับ พร้อมกล่องนะครับ เนื้อสัตตะนะครับ หน้ากากปลอกนะครับ หน้ากากปลอกนะครับ ตัวนี้นะครับ เหรียญจริงสวยมาก ออกรุ้งเลยนะครับ ออกรุ้งแล้วนะครับ เหรียญออกรุ้งแล้วนะครับ สวยๆนะครับ เหรียญออกรุ้งแล้วสวยๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มี 2 เหรียญให้เช่าเท่านั้นนะครับ เหลือแค่ 2 เหรียญนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ เนาะนะครับ ใครสนใจนะครับก็ขอ ID Line เข้ามาได้เลยนะครับ 0637175454 นะครับ ID Line เข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญปู่เจ้านะครับ เหรียญปู่เจ้านะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ ของพ่อเสือดำนะครับ อ่ะนะครับ ใครสนใจรายการไหน 0637175454 นะครับ 0637175454 ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้รวยๆๆทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ